Melvyn Lorenzen ปีกวัย 29 ปีสูง 188 เซนติเมตร เกิดที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ พ่อเป็นชาวอูกันดา แม่เป็นชาวเยอรมัน เคยติดทีมชาติอูกันดาตอนปี 2016 แพ้ซิมบับเว 2-0 ในเกมอุ่นเครื่อง เป็นนักเตะใหม่ของ BG ปทุมยูไนเต็ดฤดูกาล 2024/2025 ที่ดึงตัวมาจากนครราชสีมามาสด้า FC ด้วยผลงานพาทีมเลื่อนชั้น Thaileague ได้สำเร็จ ลงสนาม 34 นัด ยิง 16 ประตู 1 แอสซิสต์ใน Thaileague 2และในเกมอุ่นเครื่อง 114 Celebration of BG Pathum United x Borussia Dortmund สามารถทำประตูได้จากลูก counter attack หลุดเดี่ยวยิงทีมจากเยอรมันบ้านเกิดแม่ที่เขาเคยค้าแข้งมาแล้ว ย้อนชมคลิปกับฟอร์มตอนที่เล่นให้กับนครราชสีมามาสด้า FC ครับ เมลวินเคยค้าแข้งกับแวร์เดอร์เบรเมนทีมในบุนเดสลีกาเยอรมันตอนปี 2013 ถึง 2017 ADO เดนฮาร์กในเอเรดิวิชั่นลีกเนเธอร์แลนด์ช่วงปี 2017 ถึง 2019 และเคยเล่นในลีกอินโดลีกา 1 กับเปอร์เซลาลามอนแกน สลิโกโรเวอร์ทีมในไอซ์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่น และเล่นในลีก 4 เยอรมันกับวอร์มาเทียวอร์มก่อนจะย้ายมาไทยกับนครราชสีมามาสด้า FC เพียงปีเดียวเขาได้ย้ายมาเล่นลีกสูงสุดกับทีมใหญ่อย่าง BG ปทุมยูไนเต็ด